สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ แล้วก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ กับผม Nisit Ketkaew นะครับ และหนึ่งเรื่องราวเป็นการเตือนภัยสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะผู้ปกครองหลายๆท่านด้วยนั่นเอง ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียครับ เป็นกรณีที่เด็กถูกลักพาตัว ซึ่งเด็กชายรายดังกล่าวนี้อายุเพียง 5 ขวบเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในขณะที่ถูกลักพาตัวนั้น คุณแม่ก็ยังอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดต่างๆ นั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆ กันเลยครับ
หนึ่งภัยสังคมที่ถูกแชร์ผ่านโลกโซเชียลมีเดียอยู่ในขณะนี้ เป็นคลิปเตือนภัยถึงพฤติกรรมของแก๊งลักเด็ก ซึ่งเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด บันทึกภาพจริงบริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในเมืองกาจังประเทศมาเลเซีย โดยชายคนร้าย2ราย ได้ก่อเหตุลักพาตัวเด็กวัย 5 ขวบเพื่อเรียกค่าไถ่ขณะที่แม่ของเด็กผู้เคราะห์ร้ายกำลังพาเด็กไปส่งที่โรงเรียน ซึ่งคนร้ายได้ทำท่าทีเข้ามาพูดคุย เพื่อสอบถามเส้นทางกับผู้เป็นแม่เด็กรายนี้ แต่พอประสบจังหวะที่ผู้เป็นแม่เผลอชายเสื้อดำทั้งสองรายก็เข้าไปอุ้มตัวเด็ก แล้วก็วิ่งหนีขึ้นรถที่เตรียมจอดไว้อย่างรวดเร็ว ตามรายงานของสำนักข่าวต่างประเทศระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยญาติของเด็กชายได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่าน Facebook ที่มีชื่อว่าเคซี่ลีเพื่อให้ชาวโซเชียลมีเดียได้ช่วยกันตามหาเบาะแส และก็ตามหาคนร้ายผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ ซึ่งภายหลังจากคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลมีเดียก็ต่างพากันเข้าชมมากกว่า 500,000 ครั้ง และแชร์ต่อกันไปอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งปรากฏว่าหลังจากเด็กถูกลักพาตัวไปกว่า 8 ชั่วโมง ก็มีคนขับแท็กซี่รายหนึ่งได้พาเด็กมาส่งคืนให้กับครอบครัว โดยเขาอ้างว่าเป็นผู้พบเด็กผู้เคราะห์ร้ายรายนี้ และจำหน้าตาได้จากภาพและคลิปที่แชร์กันบนโลกโซเชียลมีเดีย ส่วนเด็กผู้เคราะห์ร้ายรายนี้ปลอดภัยดี และไม่พบร่องรอยจากการถูกทำร้ายแต่ประการใด
ครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันต่อครับว่าผลสรุปแล้วนั้นเด็กรายนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันต่อในช่วงของรายการเกาะติดประเด็นร้อนนั่นเองและช่วงนี้นั้นหมดเวลาลงแล้วครับพบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ